วันนี้ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2568 อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิปโป วันนี้ก็จะได้ขอมอบบทกลอนให้กับคุณโยมแม่นงลักษณ์ สายยศ หรือว่าคุณโยมแม่ต๋อง ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อครอบครัวของอาตมาภาพอย่างสูงล้น และก็เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐเลิศล้ำต่อครอบครัวของอาตมาภาพ ครบ 1 ปี มีบ้านอยู่ มีอู่นอน บุญยอกย้อน กระฉ่อนชื่อคือแม่ต๋อง แม่ใจดี มีเมตตา น่ายกย่อง สร้างบ้านช่องห้องหอให้พ่ออยู่ แม้นผ่านวันนานเป็นเดือนเลื่อนเป็นปี พระคุณนี้ที่ยิ่งใหญ่ใฝ่เชิดชู ไม่เคยลืม ปลื้มไม่หาย ฝังใจอยู่ ยังพรั่งพรูอยู่ติดตนจนวันตาย ลืมอะไรใช่ลืมได้ไม่ว่ากัน สิ่งสำคัญท่านห้ามลืมจงปลื้มใจ ใครมีคุณหนุนเกื้อเรา เอ้าจำไว้ ลืมไม่ได้ให้จดจำสำนึกคุณ ดังแม่นงลักษณ์จักต้องจำนำปรากฏ คือสายยศกำหนดกันนั่นนามสกุล คุณแม่ต๋องท่องทุกวันท่านมีคุณ ใจการุณคุณเลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณมากแท้คือแม่ต๋องฉันต้องกล่าว ช่วยพวกเราเท่าที่เห็นเด่นที่สุด บ้านกลางทุ่งมุ่งช่วยสร้างอย่างไม่หยุด แม่บริสุทธิ์ดุจนางฟ้ามาประทานพร บ้านเสร็จได้ในวันนี้ที่มองเห็น สีสวยเด่นเห็นคนพูดไม่หยุดหย่อน จะนั่งเล่นเย็นสบายไว้พักผ่อน ยามหลับนอนหมอนถึงหัวไม่กลัวงู บ้านสำเร็จเสร็จดังฝันอัศจรรย์แท้ บุญพ่อแม่แกสัมพันธ์เชื่อฉันสู ไม่มีอะไรให้บังเอิญเกินคำครู เราต่างรู้อยู่ทั่วกันนั่นความจริง เมื่อครบปีทีหนึ่งจึงจับปากกา เขียนพรรณนาภาษากลอนก่อนนอนนิ่ง นำมาจารึกบันทึกไว้ในความจริง ยกขึ้นหิ้งหญิงใจแน่แม่ต๋องไง ฉันสอนพ่อก็บอกแม่ให้แกรู้ ชี้ให้น้องดูผู้เกื้อหนุนพระคุณยิ่งใหญ่ บ้านหลังนี้ที่เสร็จได้ใช่แม่ต๋องไง จำเอาไว้ให้มั่นคงจงภักดี สุดซาบซึ้งถึงแม่ต๋องยังก้องอยู่ จะกตัญญูบูชาคุณหนุนชีวี ยังคิดถึงซึ่งเงินทองกองตรงนี้ แม่ใจดีมีเมตตาสาธุการ หน้าต่างกระจกแม่ปกปิดติดตั้งให้ ประตูไม้ลายก็สวยด้วยสีสัน หลังคาแดงแผลงฤทธิ์ปกปิดกั้น กระเบื้องนั้นฉันปูพื้นยืนฟ้าขาว สีภายนอกบอกให้รู้ดูหลากหลาย ฟ้าสดใสไปชมพูดูไม่เบา ทั้งสีเหลืองก็เฟื่องฟูอยู่ที่เสา หน้าบ้านเราเขานั่งเล่นเด่นสีเขียว นี่คือบ้านตำนานบุญคุณตาพิษ ถูกเนรมิตจิตแซ่ซ้องแม่ต๋องเพียวๆ ทั้งพ่อพันธวดุล คุณชนิดาภาก็มาเกี่ยว ไม่โดดเดี่ยวเอี่ยวกันมาคือป้าแตน ทั้งพ่อขจรร่อนมาช่วยด้วยหัวใจ สละปัจจัยให้ 2,000 ฉันจำแม่น รวมปัจจัยให้อาตมาว่าเกือบแสน จะขอตอบแทนแม้นมีโอกาสประกาศตรงนี้ กว่าจะถึงซึ่งวันนี้บางทีก็ท้อ ตั้งเสารอก็หลายฝนทนหลายปี มาวันหนึ่งถึงเวลาฟ้าปราณี คนใจดีมีเมตตามาสร้างให้ ขอขอบคุณที่หนุนเกื้อเพื่อวันนี้ ให้โชคดีมีเงินทองกองมากมาย หากเจ็บป่วยด้วยโรคใดให้ท่านหาย หวังสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนาเทอญ บทกลอนบทนี้แต่งเรียบเรียงโดยพระมหาพุทธิตสิโป ซึ่งอาตมาภาพได้มีความตั้งใจไว้ว่าเมื่อครบ 1 ปี อาตมาภาพก็จะจับปากกา แล้วก็บรรเลงด้วยบทกลอน เพื่อที่จะได้มาหวนรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของผู้มีพระคุณ ที่ท่านนั้นได้เสียสละจตุปัจจัย หรือได้เสียสละเงิน มาต่อเติมเสริมแต่งมาสานฝันให้อาตมาภาพได้สร้างบ้านหลังนี้ ให้ประสบความสำเร็จ ดังที่เราท่านทั้งหลายได้แลเห็น ตอนนี้โยมพ่อและโยมแม่ของอาตมาภาพ ได้หลับนอนโดยไม่ต้องระแวงเกี่ยวกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เพราะว่าบ้านเราก็ยกขึ้นสูง ปรุงได้สวย ที่สำเร็จเสร็จได้นี้ ก็ต้องกล่าวว่าทุกท่านทุกคนนั้นก็มาร่วมด้วยช่วยกันสานฝันให้อาตมาภาพนั้นได้เดินมาถึงวันนี้ อาตมาภาพเองก็จึงได้นำรูปภาพของคุณโยมแม่ต๋อง กรอบรูปตรงนี้นะ ซึ่งเขียนไว้ว่าผู้มีพระคุณ นี่ก็เป็นกรอบรูปของคุณโยมแม่ต๋อง ซึ่งอาตมาภาพนั้นก็จะยกแล้วก็ตั้งท่านไว้บนโต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระ แล้วเวลาโยมพ่อโยมแม่ได้มากราบไหว้บูชาองค์พระพุทธรูป ก็จะได้ระลึกนึกถึงคุณของคุณโยมแม่ต๋องด้วย ซึ่งถือว่าบุคคลที่มีพระคุณต่อเรา ถ้าหากเรามีความกตัญญู เรารู้จักความกตัญญู รู้จักระลึกนึกถึงคุณท่าน ครอบครัวของอาตมาภาพ ได้มีบ้านอยู่ มีอู่นอน มีหมอนหนุน ก็ได้รับไออุ่นจากหลายๆ ท่าน โดยเบื้องต้นก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์ สายยศ หรือคุณโยมแม่ต๋อง แล้วก็ต่อมาก็คุณโยมพ่อพันธ์ ทอดุล คุณแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพ คุณโยมพ่อขจร อุดมมั่นถาวร คุณโยมป้าแตน คุณโยมชนิดาภา แล้วก็หลายๆ ท่านที่อาตมาภาพอาจจะกล่าวไม่หมดนะ ซึ่งก็ได้ช่วยในทางแรงก็มี ให้กำลังใจมาก็เยอะ ฉะนั้นเมื่อถึงเวลาอาตมาภาพก็จะจับปากกา แล้วก็บรรเลงด้วยบทกลอนต่างๆ เพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของผู้มีพระคุณ วันนี้ก็จึงได้มาอ่านบทกลอนบทนี้เพื่อมอบให้กับบุคคลที่มีความสำคัญต่อครอบครัวของอาตมาภาพ และทุกปีอาตมาภาพก็จะแต่งเป็นบทกลอนเพื่อที่จะมอบให้กับบุคคลผู้มีพระคุณ ฉะนั้นในลำดับนี้ก็จะให้โยมแม่ของอาตมาภาพนั้นได้กล่าวขอบพระคุณและก็อำนวยอวยพรให้กับท่านทั้งหลายผู้มีพระคุณต่อครอบครัวของอาตมาภาพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ฉันขอขอบคุณแม่ต๋องด้วย ที่ ใส่ประตูหน้าต่างหรือกรงเหล็กนี่ก็
หลังคาด้วย
หลังคา หมดทุกสิ่งทุกอย่างกระเบื้อง ขอให้แม่ต๋องมีอายุมั่นขวัญยืน มีครอบครัวคิดจงมีแต่ความสุขความเจริญ ได้ทำบุญตลอด และขอให้แม่ต๋องอายุยาวถึง 100 ปี อยู่กับลูกกับหลานนะคะ
สวยงามไหม บ้านสวยงามไหม
ฮะ
บ้านสวยงามไหม
ยกบ้านนี่ มันสวยหรือมันขี้เหร่ สวยงามไหมแม่ต๋อง ตัวลือโอ้ย
ถามแม่ ยกบ้านเรา บ้านเรานี่ยกเสร็จแล้วสวยงามไหม ในเขตนี่ ในเขตนี่เลยสวยงามไหม
แก <laughs> พอใจเหรอวะเนาะ ยก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถามโยมแม่ เสียงแหบหมดละโยม เพราะว่าเพิ่งจะผ่านงานมา เป็นพิธีกรมาก็เสียงแหบแห้งพอสมควร ถามว่าในเขตนี่เลย ในเขตเนี่ย บ้านเราเนี่ย สวยงามไหม สวยงาม สวยงามกว่าเขาไหม
โอ้ อันนี้เองก็พูดไม่ถูกหรอก เขารักบ้านเขา เขาก็ว่างาม ของเอง เองก็ว่างามเลย เองจะไปว่าบ้านเองงามกว่าเขาก็ไม่ได้ เขาก็บอกชอบทรงนั้น เองก็ชอบทรงนี้ มันคนละใจ มันคนละแบบ มันไม่เหมือนกัน
พอยกเสร็จแล้วเป็นยังไง บ้านเป็นยังไง ได้นอนนี่สบายใจขึ้นไหม
มันยกเสร็จแล้วมันก็งาม มันก็เรียบร้อย
สบายใจไหมได้นอนข้างบนนี่ ไม่ต้องกลัวงู
ไม่ต้องกลัวงู แล้วก็พวกขาบพวกอะไรมันก็ขึ้นไม่ได้ เพราะมันสูง ตัวน้อยมันต่ำ นอนเวลาร้อนก็ยาก มันต่ำ เวลาความร้อนน่ะ เคยได้นอนก็ต้องนอนข้างนอก
กระเบื้องสวยไหม กระเบื้องสวยไหม กระเบื้องสวยไหม
ไอ้ไหนมันใส่ มันก็งามหมดนั่นแหละ สีไหนก็งามหมดแหละ จักอันไหน มันตามใจคนชอบเนาะ เขาชอบสีไหน มันพวกเขาอื่นเขาก็ชอบดอกชอบอะไรอย่างนี้นะ ก็มันคนละใจ
นี่เด้อ นี่ กรอบรูป
ขอขอบคุณแม่ต๋องด้วย
นี่กรอบรูป
ที่ทำบ้านให้เสร็จได้อยู่สบาย ก็ขอให้แม่ต๋องอายุยาวๆ เด้อ 100 ปี อยู่กับลูกกับหลาน ทำบุญตลอดชาติตลอดปีด้วยเถิด
คนไหนที่มีพระคุณ เราก็ต้องระลึกนึกถึงเขาตลอดเวลา เวลาเองจะนอน เวลาเองจะนอน เองก็ระลึกนึกถึงเขา นั่นแหละ ความกตัญญู
คิดถึงแต่แม่ต๋องแหละ ก็ไม่กล้ารบกวนเยอะเนาะ บ้านทั้งหลังก็มีแต่แม่ต๋องแหละ เสร็จเรียบร้อยเพราะแม่ต๋องนี่แหละ ทำได้แม่ต๋องช่วยก็ไม่เสร็จ ก็ฉันก็ขอขอบคุณแม่ต๋องด้วย
ขอบคุณสามรอบแล้ว ถามอีกว่า เวลานอนในแต่ละคืนนี่
เวลานอนก็นึกเห็นคือกันนั่นแหละ
ได้ยิน ไม่ว่า ได้ยินแล้ว บางทีก็ได้ยิน
นึกเห็นทุกที่มีพระคุณต่อฉันก็นึกถึงคนเลย ไม่เคยลืมดอก สวดมนต์สวดอะไรให้พรทุกวันทุกคืนแหละ ไม่ใช่ว่าไม่คิด ไม่ใช่ว่าอยู่สบายแล้วก็ไม่คิด คิด สวดมนต์ก็ต้องคิด อวยพรทุกคืน
สร้างบ้านเสร็จแล้วลืมเลย ลืมเลยไหม ลืมแม่ต๋องเลยใช่ไหม ลืมไหม ถ้าพอสร้างบ้านเสร็จลืมแม่ต๋องเลยไหม พอสร้างบ้านเสร็จนี่ลืมแม่ต๋องเลยไหม พอสร้างบ้านเสร็จลืมแม่ต๋องไหม แกบอกว่ายืมเงินนี่ พอสร้างบ้านเสร็จ ลืมแม่ต๋องไหม แกบอกว่ายืมเงินนี่ เอาฟังใหม่ ฟังใหม่ เดี๋ยว วันนั้นก็บอกว่าอาตมากำลังก่ออิฐอยู่ด้านบน บอกแม่ไปเอาน้ำเขียวมา น้ำเขียวเด้อ น้ำเขียว อาตมาหิวกินน้ำเขียว กำลังก่ออิฐอยู่ แกก็บอกว่าข้าวเหนียวไม่มี ข้าวเหนียวไม่มี พอสร้างบ้านเสร็จ ลืมแม่ต๋องได้ไหม เราลืมได้ไหม พอเราสร้างบ้านเสร็จ ลืมได้ไหม เอาลองตอบจากใจสิ ไม่ได้ยืม ลืมแกไหม พอสร้างบ้านเสร็จลืมไหม
ไม่ลืม
อันนี้ตอบชัดๆ
ตั้งแต่ยกบ้านเริ่มต้น ไม่ลืม ฉันไม่เคยลืม
อันนี้เราต้องจำให้แม่นเด้อ จำให้แม่น กตัญญูให้มาก
ไม่เคยลืม มีแต่ว่าพระอย่าไปรบกวนแม่ต๋องเยอะ เกรงใจแกด้วย ไม่เคยลืมดอก นึกเห็นทุกวันทุกคืนนั่นแหละ ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมแม่ต๋อง
เราเวลามาเนี่ย เราก็กราบไหว้ระลึกนึกถึงคุณแกเด้อ ระลึกนึกถึงคุณแก
ถึงบุญคุณเขานั่นแหละ ใครจะลืมเนาะ ก็กราบไหว้ทุกคืน
คิดซะว่าชาตินี้เองติดหนี้บุญคุณเขา ชาตินี้นะเองติดหนี้บุญคุณเขา แต่ชาติต่อไปเองก็ขอเป็นข้ารับใช้เขา ขอได้มีโอกาสตอบแทนเขา ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ชาติไหนก็ตามมาละ
เป็นทาสอยู่รับใช้แกนั่นแหละ บุญคุณมาก ยาวมาก ก็ช่วยมาหมดเยอะแล้ว เกรงใจ เกรงใจแม่ต๋อง
ก็แกก็ต้องใช้เสียงดังพอสมควรนะโยม เพราะว่าโยมแม่อาตมานี่หูแกไม่ค่อยได้ยินนะ อย่างนั้นก็โยมแม่ต๋องก็ แม่ก็ได้อำนวยอวยพรไปแล้วทุกปีนะ เดี๋ยวก็จะมีบทกลอนแบบนี้แหละ อาตมาภาพก็จะได้แต่งเรียบเรียงเป็นบทกลอน หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวใหม่นะ เดี๋ยวนะ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนจากบทกลอน แล้วก็อาจจะเป็นบทเพลงก็ได้โยมนะ เดี๋ยวค่อยดูต่อไป อาจจะสลับสับเปลี่ยน เพราะว่าบทกลอนนานทีปีหนเรามากล่าวเป็นครั้งหนึ่ง แต่ว่าบางทีก็อาตมาภาพก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็น แต่เดิมก็คือบทกลอนก็มาเปลี่ยนเป็นบทเพลงนะโยมเนาะ อย่างนั้นก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังโยมแม่ต๋องเป็นต้นนะ แล้วก็ญาติโยมอีกหลายๆ คน ก็ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนทีเดียว โยมแม่ก็อวยพรแล้วเนาะ อย่างนั้นอาตมาภาพก็อนุโมทนาสาธุเด้อโยมเด้อ อ้าว สาธุ